สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Star Club Sunday คลับสนุกของคนรักดาวอาทิตย์
สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ Star Club Sunday ครับสนุกของคนรักดาวอาทิตย์ครับ
นะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับเราเปิดด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ครับพี่น้อง
อ่ะฮะ ใช่ครับ
Star Club มารวมตัวกันนะอาจจะขาดไปหนึ่งท่านก็คือ
ใครมากครับ อ๋อ
ครับพี่ดิว
พี่ดิว the star นะครับวันนี้ติดภารกิจไม่ได้มาด้วย
ครับผม ใช่วันนี้เนี่ยจะ
ครับผม
นะครับ
บอกว่าพิเศษจริงๆ เราอยู่กันที่งานครบรอบ
ครับ
สอง ปี ACTs Channel ครับ
ครับผมเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆ
อืม ครับผม
ครับผม
นะครับผมแป๊บเดียวเนี่ยสองปีแล้ว
สองปีแล้ว
นะครับเราก็เนี่ยจากมีการพัฒนาการขึ้นจากปีแรกมาถึงปีที่สองปุ๊บเรามาเป็นบอยแบนด์กันเลย
ถูก ครับ โอ้โห
สังเกตได้จากชุดนะครับ
อย่าพูดอย่างนี้ครับผมกลัวหลังจากวันนี้จะโดนแบน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขอพูดมากได้เปล่าเพื่อนๆทางบ้านครับช่วยกันอวยพรกับช่อง
ทำไม
ACTs Channel ของเราครับพิมพ์ C นะครับแล้วส่งที่
ครับ
สี่ สอง สี่ สอง แปดสามศูนย์ครับ
แปดสามศูนย์
ครับผมและนอกจากวันนี้นะฮะจะเป็นวันสำคัญที่ครบรอบสองปีของ ACTs Channel แล้วเนี่ยนะครับยังเป็นวันสำคัญของประเทศไทยอีกวันหนึ่งด้วย
อ่ะฮะ
เป็นวันอะไรครับ
ถูกต้อง
เป็นวันเลือกตั้งครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนคนไทยทุกคนนะครับรวมถึงแฟนๆชาว
โอ้ ครับ
Star Club นะฮะที่มีอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะครับก็ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันด้วย
อ้าว พี่ป๊อปงี้ผมก็ไปเรื่องไม่ได้ดิครับผมอายุไม่ถึงครับ
ทำไมครับ
โอ้ย
ทำไมครับ อายุอะไรไม่ถึงอายุสมองไม่ถึงหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่เดี๋ยวอย่าพี่น้องกันมาเนี่ย
สมอง ใจเย็นโอ้โห
หน้าเขาอ่อนหน้าเขาอ่อน
หน้าเด็กหน้าเด็กโอ้หน้าเด็ก
หน้าเด็กหน้าเด็ก
เออพูดงี้หน้าครบหน่อยพูดงี้หน้าครบหน่อย
คนคนที่พูดอย่างนี้เนี่ยคนล่าสุดเป็นยังไงครับแซมครับ
ครับ
โอ้ยเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย
ไปทำอะไรครับมีจ็อบที่โรงพยาบาล
เออครับไปหาตังค์เพิ่ม
ผมว่าพอเลยครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะมีเด็กอยู่คนหนึ่งครับที่เขา
อ่า
ครับผม
อยากจะเลือกตั้งมากแต่ว่าเขายังเลือกไม่ได้ครับผม
ครับ ทำไมครับ
เขาอายุไม่ถึงเขาอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้น
ครับเด็กคนนั้นที่พูดถึงเนี่ยเป็นศิลปินคนใหม่ของ
อืม
Exact ด้วย
ถูกต้องครับ
คือคนนี้เล่นกีตาร์ทุกวันเลยเรียกว่าเกิดพร้อมกีตาร์มามามา
ฮะ ครับ
อ๋อโตมาปุ๊บคลอดมาพร้อมกีตาร์เลยเหรอครับ
มามามา
อืม
อ๋อ
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าน้องเขาเล่นเก่งจริงๆกับ
อันนั้นก็เจ็บไป
ครับ
ครับ
น้องมาร์คนะครับอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นตอนนี้มี
ครับผม
ฮะ
ซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้ว
โอ้โห
นะฮะเพราะว่าไปพี่บอยของเราเนี่ยไปเจอ
ครับ
นะครับว่าน้องมาร์คเนี่ยเขาเล่นเก่งมากก็เลยดึงตัวมา
ใช่ผมเคยเห็นเขาเล่นนะสุดยอดมาก
เน่
เป็นเด็กที่มีความสามารถดีมากนะครับเจ็ดขวบนี่ผมยังดีดลูกแก้วอยู่เลยนะครับขอโทษนะครับ
จริงๆ
ตายแล้ว
ยังไม่ได้คิดที่จะเล่นกีตาร์ร้องเพลง
ย้อนไปหลังทำไม
นะฮะ
เลย
ครับ
ร้องเองเล่นเองกับเพลงอะไรครับวิน
นะครับ อืม
ขี้เกียจมองฟ้าครับกับน้องมาครับ
เพลงของน้องมาร์คนะครับอายุแค่เจ็ดขวบแต่ความสามารถขนาดนี้เนี่ยไม่โหลดไม่ได้แล้วกด
ดอกจันหนึ่งสองสามครับตามด้วยรหัสศูนย์ศูนย์สามสามครับแล้วอย่าลืมกดโทรออกด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับผมผ่านไปแล้วนะครับเด็กน้อยหนึ่งคน
ครับผม
มาดูเด็กที่แบบว่ามีความพัฒนาการจนตอนนี้เนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้ว
เดี๋ยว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 
ทำไม
พี่จะพูดถึงสิงโต the star ใช่ไหม
ถูกต้องครับตอนนี้นี่เป็นจ่าฝูงในป่าอเมซอนแล้วด้วย
โอ้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับ
คนละสิงโต
ไลออนคิงหรือเปล่า
อันนั้นมันไลออนคิง
เดี๋ยวจะออกมาคำรามกันยุ่งไปหมด
ครับนะครับตอนนี้เนี่ยมีพัฒนาการที่สูงมากนะครับ
ครับผม
ถ้าแฟนๆสิงโตได้ติดตามเขาตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสไตล์เพลงเทคนิค
ครับ
ครับ
ในการร้องนะครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยเขามีออกมาซิงเกิลเป็นแบบเพลงเต้นๆด้วย
อืม
เต้นเต้นด้วย
โอ้ย
โอ้
วันนั้นผมไปดูมาพี่เขาใช้สไตล์แบบ
เป็นไงฮะ
free running
ชีวิตประจำวันเนี่ยใช้การเต้นตลอด
ใช่
คือทำอะไรก็
เวลานอนก็เต้นเวลานอนก็
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นการเดินแบบมีจังหวะ
ไม่ อ่ะ
มีจังหวะตลอดเวลา
ชีวิตประจำวันเขาก็มีเรียนด้วย
ครับ
นอกจากว่าสิงโตเนี่ยงานเพลงแล้วเขาจะเก่งงานเรียนเขาก็สุดยอด
มา โอ้โห
รู้ไหมครับว่าเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ไหนครับ
วิศวกรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์โอ้
โอ้โห
เออ
เก่งจริงๆ
นี่เรียกว่าเอ็นติดอย่างนั้น
สุดยอดอ่ะ
ธรรมศาสตร์
อ่าไม่ธรรมดาครับแล้วตอนนี้ซิงเกิลใหม่ของเขาเนี่ยได้ออกมาแล้วแล้วก็พร้อมที่จะให้เพื่อนๆชมกันแล้วครับกับเพลง
ครับ ครับ
Lovely Girl จากสิงโตครับ
Lovely Girl ของสิงโต the star ครับชื่นชอบเพลงนี้กดเลย กดดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัสศูนย์ศูนย์หกสามแล้วกดโทรออกด้วยครับ
ครับผมวันนี้นะฮะนอกจากจะมี เอ็ม วี ให้ดูกันแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่เราบอกไปตั้งตอนต้นรายการนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ
ครับ ห้า
สอง ปีของ ACTs Channel
อ่า
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศงานนี้นะฮะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมไปถึงเบื้องลึกๆเลยทีเดียว
ครับ
โอ้โห
อ่า
จะเป็นภาพที่แบบว่าไม่ได้เห็นที่รายการไหนเลย
ใช่ไม่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนนะครับและที่สำคัญที่สุดครับวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์จากทีมพิธีกรและ
ถูกต้อง
the star เจ็ดด้วย
โอ้
ครับ
อ่า
ทีมทีมพิธีกรนี่หมายถึงใครบ้าง
โอ้โห
โอ้ยพิธีกรช่องแอคหมดเลยครับ
ทุกรายการของ ACTs Channel นะครับรวม
ครับ
ถูกต้อง
ถึงพวกเราด้วยนะฮะแต่ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรนั้น
พวกเราด้วย
ครับ
ต้องยังไงครับแซม
ถ้าอยากจะดูเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะฮะต้องติดตามครับ Star Club Sunday คลับสนุกของคนรักดาววันอาทิตย์วันนี้ครับ
วันนี้มาร่วมเป็นเกียรติกับเรานะครับในงาน Second Anniversary ACTs Channel with the Star เจ็ด นะครับผม
ขอต้อนรับกลับสู่ Star Club Sunday คลับสนุกของคนรักดาววันอาทิตย์ครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยทำไมเราเหลือกันอยู่สองคนไม่รู้
เมื่อกี้อยู่สี่คนครบเลย
นะฮะเจ้าวินกับเจ้าป๋อหายไปไหนไม่รู้ครับเนี่ย
ใช่ทะเลถลายไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเราใกล้เวลาแล้ว
ใช่
ใช่เราจะโชว์กันอยู่แล้วหายไปไหนก็ไม่รู้
ถูกต้อง นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปตามหาทั้งสองคนก่อน
ครับผม
นะครับในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศตอนอยู่หลังเวทีมาฝาก
ใช่เดี๋ยววินกับปอเขาจะให้เขาไปหามา
ใครจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนใครเตรียมตัวมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังกันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักชม
ครับ แน่นอน
เอ็ม วี กันสักครู่เดียว เอ็ม วีนี้เป็น
ใช่
เอ็ม วี ของน้องแก้ม the star แฟนๆของแก้ม the star นะครับเตรียมตัวเก็บตังค์ไว้ดีๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอัลบั้มเต็มที่สองของเขาจะออกแล้วเรียกว่าจุใจคุ้มมากๆ
ครับผม ครับ โอ้โหชื่ออัลบั้มว่า
Baby is You เหมือนกันเหมือนชื่อเพลงเลยที่เราจะพาไปดูเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อโอเค
พูดอย่างนี้แล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ Baby is You แก้ม the star ครับ
ตอนนี้นะครับใครรอเพลงพี่แก้ไม่ไหวนะครับก็โหลดกันเลยครับกดดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัสศูนย์ศูนย์สองแปดและกดโทรออกครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเราทั้งสองคนได้ไปตามตัวอีกสองคนมาแล้ว
ครับผม ใช่ผมเจอพี่ป๋อครับพี่วินครับ
ครับ
อยู่หลังเวทีครับ
นั่นไงนะครับกำลังสัมภาษณ์ซอกแซกเรื่องของสาวๆกันอยู่
ใช่
นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขามีการเตรียมตัวยังไงเขามีเบื้องลึกอะไรยังไงเบื้องหลังเวทีจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ครับ ซอกแซก
ตอนนี้ครับวินกับป๋อเนี่ยก็มาอยู่ข้างหลังเวทีแล้วครับ
ถูกต้องครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งพิธีกร
อ่า
พิธีกรทั้งช่องเลย
ใช่
นะครับมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับว่าเขาตื่นเต้นขนาดไหนก่อนจะมีโชว์วันนี้ฮะ
ครับผม
ถามความรู้สึกหน่อยตื่นเต้นไหม
ไม่เลย ชิวๆ
มีมีการเตรียมตัวมานานแค่ไหน
คือเรียกว่าคนมันเจนสนามไง
อ่า
ไอ้พวกพวกมือสมัครเล่นน่ะ
ไอ้ยา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ย้ำ ย้ำกันขนาดนี้
เดี๋ยวเจอมาดีดีกว่าพูดอย่างงี้ขอบคุณเก่งวายโยครับผมครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นก็ตื่นเต้นไหมอ่ะสนุกสนุกมากกว่าแบบมากันเยอะเลยมากันเต็มไปหมดเลย
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
คุยได้เหรอครับคุยด้วย
คุยกันถึงเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
อย่าเลยครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวมีโชว์พิเศษนะครับพี่รู้สึกตื่นเต้นไหมครับพี่
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยฮะตอนนี้เปียกไปทั้งตัวแล้วฮะ
ไหนขอ
เนี่ยให้ดูคีบนะฮะมีคีบด้วย
โอ้พิเศษมากจริง
ครับดูพี่นี่ว่าคุยพี่หนอนบ้างพี่หนอนตื่นเต้นไหมครับ
นะครับ
ธรรมดาโหเกิดมาก็เต้นเป็น
นะครับ
มันตั้งใจมาประทานน้องแกรน อันนั้นเขาแกรนของพวกเรา grandmother
นะแปลว่าแปลว่าย่าหรือยายนั่นเอง
ครับผมอ่ะวันนี้มีความพิเศษไงครับ
ก็พิเศษพิเศษตรงพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่ที่คนดูจะต้องทนดูพวกเรา
ไม่น้ำนุ่นบอกว่าครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายที่เต้นครั้งหน้าขอดวลกับน้องกิ่งน้องเมย์นะ ไม่น่ารอเลยอย่างเงี้ย
ค่ะก็จะบอกว่างานวันนี้คือทุกคนตั้งใจซ้อมเต็มที่หรือเปล่าอ่ะตั้งใจซ้อมกันเต็มที่นะคะ แล้วก็ซ้อมกันมาพักใหญ่ๆแล้วยังไง ก็อยากให้สนุกสนานกับความตั้งใจของพวกเรานะคะ แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไม่กระทบคนดี ผู้ชายที่อายต้องสงสัยอยากรู้ใจจริงเลยว่าเธอคิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนที่ไหม อย่าทำฉันแค้นแบบนี้ ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่บชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่บชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ก็ก็กลัวที่ไหน ใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปก็จะให้ลุยตอนนี้ ไม่ไม่ยังไหว เธออย่าถอยไปดูฉันก่อน You're my first kiss ใจฉันสั่น นั้นฉันจำมันตรงวันนี้ You're my first kiss กลับมาดูฉันสักที Oh baby kiss me one more time เพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย สุดที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันวัน จะเจอคนในฝันเมื่อไหร ก็ไม่ต้องลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันจะบอกว่าฉันเข้าใจ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรออีกครั้ง ชีวิตฉันที่ลอยทางไงฉันจะเป็นฉันชอบคนที่รอ
ส
สวัสดีพี่แป้งครับสวัสดีครับพี่แป้งครับ
วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นพิธีกรหลักด้วย
ครับผม
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นครับ
ครับ
ตื่นเต้นมากถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ตอบแทนเพราะคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ชมอย่างสะสมในวันนี้
อย่างสะสมเลยสะสมเลยนอกจากนี้เนี่ยเราเคยไปแอบชมเบื้องหลังมาพี่
อย่างสะสมอย่างสะสม
ครับผม
แฟรงค์นี่ตื่นมาเต้นด้วยตื่นตอนเช้าเต้นเลย
เต้นสะบัด
แต่โอ้
เต้นไม่อายสังขารเลย
นี่ เต้น
เรียกได้ว่าเต้นทรยศอายุดีกว่า
เออ เออเออทำไมแกจะไม่ยุสามสี่กันเหรอแกจะเสียชีวิตก่อนแล้วไงเออโอ้ย
นะ เตรียมตัวมาดีขนาดไหนพี่
เดี๋ยวดู พี่เป็นคนที่จะไม่ใช้วาจามาพูดอะไร เดี๋ยวดูผลงานของพี่แล้วค่อยประเมินพี่เพราะพี่ไม่กล้าประเมินตัวเอง
อย่าอย่าอย่ามาไม่ไปไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ใช่และไม่ไป ให้ฉันไม่ยอมรับนะใจได้บ้างสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้อย่าอย่าอย่า
Look like love เธอนั้นก็มาเป็นพันต้องมองต้องมอง Look like love พอมองไปนานยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่ารักไปแล้วมัน love เลยชุดแล้วกันเลยกันเลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองว่าชอบเรารักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby ขอเสียงกับโชว์พิเศษจากพิธีกร ACTs Channel วันนี้มาร่วมเป็นเกียรติกับเรานะครับในงาน Second Anniversary ACTs Channel with the Star เจ็ด นะครับผมแหมตอนนี้ให้ทุกคนไปสูดสูดอากาศออกซิเจนกันก่อนนะเพราะเมื่อกี้แทบจะหายใจทางเหงือกแล้วเอาละขอบคุณทุกท่านนะครับ
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันหลังเวทีแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราเนี่ยจะพักความสนุกสักครู่เดียวนะฮะยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปชม
ครับผม
เอ็ม วี กันก่อน
ใช่แต่จะบอกว่า
นะครับ
เอ็ม วี นี้เนี่ยลิงก์กับคอนเสิร์ตที่จะใกล้จะถึงในตอนนี้ด้วย
ใช่แล้วเป็นคอนเสิร์ตที่มาแรงมากๆเลยนะคือคอนเสิร์ตของพี่บี้นะฮะ Love ไม่กลัวกลัวไม่ love คอนเสิร์ตนี้นะฮะตอนที่เปิดรอบแรกเนี่ยนะฮะขายบัตร
โอ้โหชั่วโมงแรกเนี่ย
หมดไปเลย
หมดเกลี้ยงเลย
สามชั่วโมงหมดเกลี้ยง
ใช่ครับผม
นะครับจนตอนนี้นะครับมีรอบที่สามเป็นรอบพิเศษขึ้นมานะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นแฟนของพี่บี้เนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวโอ้โหเพลงนี้เพราะมากๆเลยนะฮะรวมไปถึงกระแสละครก็ดีด้วยข้ามเวลาหารักนะครับถ้าชื่นชอบเพลงนี้นะฮะกดดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามและกดโทรออกครับ
โอ้ครับ ครับผม สุดยอด ครับผม
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปสนุกกันต่อแล้วคุณผู้ชมแล้วตามไปเจอกันเลยครับ
ใส่เลยลูกใส่ให้ดูก่อนเพิ่มมูลค่า
ไปประมูลมาครับ ไปประมูลของของที่รักมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมูลของมา เอาอะไรมาประมูลครับ
แว่นตาครับ
แว่นตา
แว่นตาเป็นแว่นกันแดดหรือว่าอะไรครับ
แว่นกันแดดครับผม
แว่นกันแดด
แว่นกันแดดนะ
ใช่ครับ